ยนก็เตรียมพร้อมกันแล้วครับ เตรียมพร้อมกันแล้วครับ
เตรียมพร้อมนะครับใกล้จะถึงเวลาแล้วครับ
เซียน ใกล้ถึงเวลากันแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เตรียมพร้อมกัน
ประมาณ30 นาที
เหลือประมาณ30 นาทีครับ <laughs> เซียนเตรียมพร้อมแล้วครับ
โอ้โหแลมเบย
เริ่มจับจองพื้นที่กันแล้วครับออกไปจับจองน้ำลึกครับก็เลยต้องใช้เรือครับ ใช้เรือใช้แพกันนะครับ แต่ก็คือออกไปหาพื้นที่กันแล้วครับพื้นที่หมานๆเฮงๆกันนะครับ ใครจะหมานใครจะได้ปลาตัวใหญ่ครับมาดูกันครับ
ไปด้วยกันครับพี่เกิ้ง
ได้เวลาหาปลากันแล้วครับผม โอ้โหปลาอะไรครับปลาอะไร ปลาจีนครับว่าเป็นปลาจีนไม่ใช่ ปลาจีนครับ ปลาบึกครับปลาบึก ออกแล้วหนึ่งตัวครับปลาบึกใหญ่ครับออกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ปลาบึกออกแล้วหนึ่งตัว
Wow.
โอ้โหครับปลาบึกครับปลาบึก โอ้ คุ้มเลย ปลาจีนใหญ่ครับปลาจีนใหญ่ สีทองก็มีนะครับแม่นก็ครับแม่นเนาะ
ไม่ละไม่ละไม่ละ
แม่นเนาะแม่นเนาะ
ครับผม
เจอกันอีกแล้วนะครับงานนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ รอบนี้ได้สีทองเลยไหมครับครับผม ปลาบึกครับปลาบึก
Wow.
หมานไข่หมานมันครับผม น้ำมันลึกครับ ต้องใจเย็นๆครับ ปลาตัวใหญ่ๆครับปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ว้าว ทีมงาน FC โจโจ้ครับให้กำลังใจโจโจ้นะครับ มาดูว่าโจโจ้จะได้เยอะกันไหมหรือเปล่าไปแล้วครับออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับ โจโจ้ครับทีมงานโจโจ้เนปเปอร์ของเรานะครับ
ป่านวลจันทร์เลยกันนี่
ได้เวลาขายปลากันแล้วครับผม ได้เวลาปลามาขายกันแล้วครับผม ปลานิ้นตัวใหญ่ๆกิโลแต่ได้นี่ครับนี่ กิโล50ครับแล้วก็ปลาจีนตัวใหญ่ๆนี่แล้วครับ30เป็นนะครับครับ อันนี้ก็บ่ธรรมดานะครับเนาะได้เนาะ ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ โอ้4 โลไปนะครับตัวนี้นะอ๋อ4 โล 1 ขีดนี่เนาะ สุด บ่ธรรมดานะครับเนาะนี่ป่าอย่างครับ ปลาดุกให้หน่อยฝีมือเลยครับฝีมือ บ้ามเท่าเดี๋ยวนี้รอบนี้ได้ป่ายัง ป่านี้นะไอ้ ไม่ธรรมดาเดี๋ยว อ๋อนี่นะครับอ๋อนี่เซียนแม่จันไหมครับโอ้ครับสุดยอดครับสุดยอด เซียนแม่จันครับสุดยอดครับสุดยอด ไล่ขนาดนะครับเราไล่ขนาดเนาะ ไหนโชว์มาแล้วครับโชว์มาแล้วไหนยกนิ้วหน่อยครับเฮ้ย กี่กิโลอ่ะตอนนี้2 กิโลไปฮะ โอ้ปลาริมหลวงปลาริมหลวงขอบคุณครับผม อันนี้เป็นเซียนเรามีฝีมืออะเนี่ย เซียนใหญ่
ปลายังน่ะ เต๊เต๊เต๊พันเนี่ย
อ๋อเน็ตเฮ้ยทีมงานนี่ล่ะ ไอ้ตีต้นล่อเน็ตเฮ้ยตานี่ตัวไข่
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ